สวมแหวนให้ในวันเกิด โอ๋ ภัคจีราแฮปปี้สุดๆ เบียร์ สรณัฐแฟนหนุ่มทำเซอร์ไพรส์สวมแหวน ให้วันเกิดบอกปีหน้าจะเป็นนิ้วนาง ต้องบอกว่าเป็นวันเกิดปีที่ 47 ของโอ๋ ภัคจีราที่แฮปปี้สุดๆ ไปเลย หลังจากที่กลับมาเป็นแฟนได้ระยะหนึ่งหัวใจก็กลับมาเป็นสีชมพูหวานแหววอีกครั้ง เพราะมีทนายหนุ่มสุดหล่อเบียร์ สรณัฐที่เข้ามาดูแลต้องบอกว่าเป็นรักต่างวัยที่ลงตัวสุดๆ จนหลายคนต่างบอกเป็นคู่รักป้ายแดงที่หวานแซงหลายคู่มากๆ ล่าสุดในวันเกิดของโอ๋ ภัคจีราที่แฟนๆ ต่างจัดให้เป็นปาร์ตี้เล็กๆ ที่อบอุ่นมากรายล้อมไปด้วยมิตรรักคนสนิท อาทิเมเฟื่องอารมณ์ ฮาน่า เอพรทิพย์ หนิงปณิตา กีตาร์สิริพิษ และที่ขาดไม่ได้คือหวานใจเบียร์ สรณัฐที่นอกจากจะอวยพรวันเกิดแล้ว เจ้าตัวยังทำเซอร์ไพรส์ด้วยแหวน3วงเรียงกันสวมให้วันเกิดอย่างโรแมนติก เพื่อนๆต่างแซวกันยกใหญ่คล้ายซีนขอแต่งงาน ซึ่งเบียร์ได้ประกาศไว้ว่าปีนี้ขอสวมให้นิ้วกลางก่อนปีหน้า จะจัดให้ด้วยแหวนเพชรที่นิ้วนางเรียกเสียงกรี๊ดจากทุกคนเลยทีเดียว เป็นภาพบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักของทั้งสองคนจริง